พระมหาเถระอาจารย์ที่บำเพ็ญเพียรศึกษาปฏิบัติธรรมจนแตกฉานในพระไตรปิฎก รู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่ นั่งสมาธิดับขันธ์อย่างน่าอัศจรรย์ นี่คือเจ้าคุณโพธิ์แจ้ง วัดโพแมนคุณาราม กรุงเทพมหานคร ท่านเป็นชาวจีนครับ เกิดเมื่อวันที่ 16 เดือน 6 พ.ศ. 2444 เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2471 ท่านอุปัชฌาย์และบรรพชา ฉายาท่านว่าโพธิ์แจ้ง หลังจากบรรพชา ท่านได้มุ่งหน้าศึกษาบำเพ็ญเพียรปฏิบัติกรรมฐานอย่างมุ่งมั่น หลังจากที่ท่านนั่งสมาธิดับขันธ์นั้น ก็ได้มีการอัญเชิญสรีระร่างกายขององค์ท่าน เพื่อที่จะทำการปิดทอง ในขณะที่รอนั้นก็มีน้ำมันไหลออกมาจากสรีระร่างกายขององค์ท่าน ผ้าเหลืองที่พับไว้ในสรีระร่างกายขององค์ท่านนั้น เปียกชุ่มทุกวัน ทุกคนรู้ไหมครับว่าน้ำมันที่ไหลออกจากสรีระร่างกายขององค์ท่านเนี้ย นั่นคือพระธาตุ ในทิเบตถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและมหาศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะครับ พระที่บรรลุธรรม ถ้าให้น้ำมันไหลออกจากสรีระร่างกายในลักษณะนี้ ถือว่าพระอาจารย์ได้มอบพระธาตุให้บรรดาลูกศิษย์ได้เก็บไว้ น้อยมากที่จะเกิดในกรณีนี้ หลังจากรู้เรื่องราวต่างๆ บรรดาลูกศิษย์ก็ได้เก็บพระธาตุขององค์ท่านไว้เพื่อสักการะบูชา และหลังจากนั้นแล้วน้ำมันในร่างกายขององค์ท่านก็หยุดไหลอย่างน่าอัศจรรย์